สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วางแผนหุ้น ETE กับการเข้าซื้อและดูแนวโน้มของหุ้นในระยะสั้นกันนะครับ เราเปิดมาดูหุ้น ETE วันนี้เนี่ยหุ้น ETE ปิดอยู่ที่สองบาทสี่สิบสองสตางค์นะครับแล้วในรอบของ Time Frame Day เนี่ยหุ้น ETE ทำจุดสูงสุดอยู่ใน Time Frame Day เนี่ยอยู่ที่ราคาสามบาทยี่สิบสองสตางค์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยหุ้น ETE เนี่ยอยู่ในแนวโน้มอยู่ที่เป็นโซนแนวรับนะครับ แนวรับแรกเนี่ยของหุ้น ETE เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้มากเลยเดี๋ยวขอซูมเข้าไปดูนะ แนวรับแรกครับที่เขาเคยทำฉลับลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปปิดเขียวก็คือสองบาทสี่สิบนะครับ แล้วก็ส่วนของแนวรับสุดท้ายที่อยู่ในโซนบนเนี่ยก็คือในกรอบของข้างบนเนี่ยก็คืออยู่ที่ราคาสองบาทสามสิบ ถ้า ETE เขายังไม่ทำราคาเหนือกว่าที่เขาปิด สองจุดสี่สอง นะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบในแนวรับสำคัญของกรอบบนรอบนี้ก็คือ อยู่ที่สองบาทสามสิบ นะครับ ถ้า ETE สามารถยืนได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านแรกเลยครับอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ที่สองบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับใน Time Frame Day เดี๋ยวเราลองไปดูใน Time Frame ระยะสั้นอีกนิดนึงนะครับในสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ ก็ในสี่ชั่วโมง แพทเทิร์นก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งเลยเพราะหนึ่งหุ้น ETE เนี่ยตั้งแต่เขา test ราคาจุด high สูงสุดที่ สามจุดสองสอง เนี่ย แล้ว วันหลังที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถยืนเหนือ ราคานั้นได้อีกเลยนะครับแล้วก็ทำราคาต่ำลงตลอดเลยนะครับเดี๋ยวจะตีให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าตีจากเฉียงเนี่ยเส้นเส้นเทรนกดข้างบนเนี่ยแล้วลงมาเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ย จะเป็นรูปแบบนี้ครับสามเหลี่ยมลงมา เรามองว่าถ้าใคร สนใจเนี่ยก็ยังสามารถ เบ็ดราคานี้อยู่ใกล้แนวรับได้นะครับถ้าเขาหลุดในแนวรับอยู่ที่สองบาท สี่สิบเนี่ยหรือว่าใครอยากจะเสี่ยงในแนวรับสุดท้ายที่สองบาทสามสิบเนี่ยที่เคยดึงขึ้นมาได้เนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับหุ้น ETE เดี๋ยวขอดูใน Time Frame Day นะครับโดยใช้เครื่องมือ อี เอ็ม เอ สักนิดหนึ่งแล้วก็บวกกับเครื่องมืออื่นๆนะครับ ผมจะใช้สี่เครื่องมือในการดูนะครับ แนวโน้มของหุ้น ETE นะ ก็หุ้น ETE เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่ราคาช่วง หนึ่ง บาทขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นมาตลอดนะ แล้วก็ตอนนี้หุ้น ETE เนี่ยเขา เล่นอยู่ในโซนบนเนี่ยแถวโซน สองบาทสี่สิบ ถึง สามบาทยี่สิบสอง ตังค์ก็คือเล่นกันอยู่ในกรอบนี้แหละ แต่ เครื่องมือของผมเนี่ยที่เป็นริบบิ้นเนี่ยสีเขียวเนี่ยตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ก็แนวโน้มระยะสั้นของหุ้น ETE เนี่ย ก็จะปรับตัวลดลงมานะครับ น่าจะอยู่ในกรอบแถวแนวรับที่ สองบาทสี่สิบสอง ถึง สองบาทสามสิบ สตางค์ขั้นต้นก่อนนะครับ ให้โฟกัสจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ ว่าหุ้น ETE สามารถยืนในแนวรับโซนนี้ได้หรือเปล่า ถ้าหุ้น ETE ไม่สามารถยืนอยู่ได้ในแนวรับ สองจุดสามศูนย์ นะครับ ก็จะมีแนวรับในกรอบล่างสุดท้ายเลยที่เขาลงมาทดสอบแน่ๆ คือแนวที่ปิดแนวที่เปิดแก็บขึ้นไป ก็คือ สองบาทสิบหก สตางค์นะครับ ถ้า แถว สองบาทสามสิบ เนี่ยไม่สามารถยืนได้ก็จะลงมาปิดแกปราคาที่ สองบาทสิบหก สตางค์นะครับสำหรับหุ้น ETE แล้วส่วนของวอลุ่มราคานะครับ ก็จะมีราคาแท่งที่หนาสะสมเยอะเนี่ยอยู่ในโซนกรอบของ โซนบนในแนวต้านก็คือช่วง สองบาทห้าสิบแปด ถึง สองบาทเก้าสิบหก นะครับ จะมีคนที่เรียกว่าซื้อขายวอลุ่มหนาๆเนี่ยอยู่ในกรอบแถวนี้เยอะมากเลย ก็คืออาจจะมีคนติดหุ้นหรือติดดอยในแถวนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับสำหรับหุ้น ETE นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใน เครื่องมืออื่นนะครับ ก็คือหุ้น ที่เป็นเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ขอดู อาร์ เอส ไอ นิดนึง ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของ ETE ก็อยู่ในแนวโน้มที่จะ ปะทะแนว Oversold นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เขาอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ ETE มีถึง มาถึงเนี่ยเปิดราคาแล้วปรับตัวลงเลยเนี่ย ผมมองว่า ใครที่สนใจหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ขอให้รอก่อนว่าเขาสามารถยืนเหนือแนวรับได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปรับในราคานี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นการเสี่ยงระหว่างทางมากเกินไปนะครับสำหรับหุ้น ETE ส่วนแนวโน้มของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ก็กำลังวิ่งลงหาใต้ศูนย์นะครับ ซึ่งแนวโน้มของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะบอกได้ว่าเทรนของ ETE เนี่ยน่าจะลงกลับมาเป็นลงพักตัวนะครับ แต่ยังในเทรนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับหุ้น ETE ก็ถ้าใครสนใจหุ้น ETE เนี่ยก็ลองดูตามแนวรับแนวต้านที่ผมวางแผนไว้นะครับ แนวรับแรกตอนนี้ก็คือให้ไว้ที่สองบาทสี่สิบ แล้วก็แนวรับสุดท้ายอยู่ที่สองบาทสามสิบ ในกรอบบนนะครับ ส่วนแนวรับที่ไกลกว่านี้ก็คือจะเป็นแนวรับที่สองบาทสิบหก ซึ่งถ้าราคาหุ้นไหลมาจุดนี้เนี่ยก็คือจะลงมาปิดแกลบราคาที่เปิดขึ้นไปนะครับสำหรับหุ้น ETE หากใครชอบคลิปนี้การวางแผนหุ้นระยะสั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JOME TRADER ไว้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ